อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่น้ำผมนะครับ อาตี๋ลูกชาวนาครับผม พามาเบิ่งฟอร์ดหกพันหกครับเสือลายนะครับผม ทีมงานนายแท้ครับผม ดันดินนะครับ ดันดินปรับทีนะครับ นาแรง เป็นว่าน้ำมาอยู่หน้านะครับ ดันผู้เดียวเลยนะครับ เป็นหน้าจากของนะครับผม ไม่ได้รับเมานะครับ เพิ่นว่าดินอย่าแข็งจักหน่อยครับ ไปแล้ว เบิ่งครับเบิ่งการดัน ไปแบบนิ่มๆนะครับ ฟอร์ด สิบ่จวดคือคูโบต้าปานใดครับ เบิ่งครับจังหวะนี้ ควันแถบบ่มีเลยนะครับ ประสบการณ์หลายปีนะครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ เบิดบอบอเบิดครับผม ไปต่อ ดันไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนี่คือลงหางดันรอบสองนะครับ แรงดีครับฟอร์ด ยางดอกยางหลายขนาดครับผมเปลี่ยนมาปีที่แล้วครับ เป็นหกพันหกเสือลายนะครับ โตเต็มนะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับของหกพันหก ท่านใดอยากปรับให้ปรับหน้าก็ ติดต่อมาได้นะครับ โดยที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งห้าหกห้าสามแปดสองแปด ครับผม อยู่อำเภอตะการนะครับ ตำบลกุจารวน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับผม นะครับ ราคาเป็นกันเองครับผม เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งกันยาวๆเลยครับผม การดัน มือวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับบ่มี กันสั่นครับผม <laughs> เพิ่งผ่านมาเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไปผู้เดียวครับ การอมดินครับผม ดินอาจสิแข็งแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็น ดินดินดาครับ สิดากับบ่ดานะครับ แต่มันพอสั่นมันแข็งครับผม เอาผมพามาเบิ่งอีกมุมครับ พาเบิ่งมุมนี้ครับผม ดันครับ ฝาก ช่องใหม่ด้วยนะครับผม อาตี๋ลูกชาวนาครับผม เพิ่งสิมีเวลาหัดมาถ่ายมาหยังนี่แหละครับ ฮะ
จังไร
ใบมีดบ่
เออฝาไถ
กระดึงขึ้นตัว
ฝานไถ
เออดึงขึ้นรถเนาะ
มองใด
โอ้มันมีสองอันอยู่หันอันนี้กุญแจมัน
กุญแจอี
กุญแจรถไถเนี่ย
ยังเอื้อมา
บักมันยายดอกแบงครับของมันมาหันอ่ะ
บ่อนมันอันไหนมีอันเกียร์
โอ้ยเกียร์สามอันผล
ฮะ
เกียร์สามอันมาขึ้นรถกระบะเลย
บ่อนมองเกียร์มันไหม
เกียร์อยู่ข้อมันนั่น
อันยกอันยกไหม
แต่อยู่ทางข้างขวาดึงรถไม่สองอัน
ทางขวาอันใด
ข้างขวาเบอร์สองดึงขึ้นเบอร์สอง
อันดำๆนั่นก็แม่น
เออสองอันนั่นแหละ
อันที่ไม่เลขบ่
บอตัวบ่มีเหล็กนะ
ตัวไม่เลขมันเป็นผานหนา
เออตัวเออตัวมีเหล็กน้ำฝาหลัง
ตัวไม่เลขผานหลังบ่
เออเอา ดันเป็นอยู่บ่ล่ะ
บ่เป็นแล้ว
ไปไปตามมอเตอร์ไซค์ข่อยมูลได้
บ่ขับเป็นอยู่
บ่
แต่ว่าดันบ่เป็น ทายอีหยังเนี่ย
ถ่ายลง YouTube แล้วเนาะ
ได้เงินอยู่บ่
พอได้น้ำมูดอกส่องไม้เนาะ ฮะ หามุมอยู่ เบิ่งความแรงครับผม ถ้าสิไปเที่ยวกับพวกหกหกสี่สูงกับสู่เพิ่นบ่ได้นะครับ แรงมามันต่างกัน เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายหกพันสิบอีกครับ ท่านใดอยากปั๊มหน้าก็ติดต่อมานะครับผม ราคาเป็นมิตรนะครับ เฮ็ดจนได้มักหมดแล้วครับ สั่งได้ ไปแบบนิ่มๆนะครับ ลงมาหลายเติบแล้วครับ กำลังเจาะดินนะครับ เจาะหน้าดิน ถ้าสิไปเทียบกับสองเผ่าเพิ่นก็สู้สองเผ่าบ่ได้นะครับ พวกที่เอ็ดนะครับมันแห้ง เบิ่งก็บ่เป็นตาแห้งเลยครับ แต่หันดันกำลังดีขนาดครับผม แกะดินนะครับ แกะมากองไว้ท่าไล่เทื่อเดียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนำนะครับผม ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ อาตี๋ลูกชาวนาครับผม เดี๋ยวสิมีโอกาสให้คลิปหลายๆนะครับ ช่วงนี้เพิ่งได้หัดมาเฮ็ดใหม่นะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายตะกี้ ท่านใดที่อยากขายรถเกี่ยวหรืออยากซื้อรถเกี่ยวก็ติดต่อกับผมหน่อยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า สามแปดสองแปด ครับ รับซื้อรถเกี่ยวมือสองด้วยนะครับผม ขายรถเกี่ยวแล้วก็รับซื้อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาเพียง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณครับ